เอากันนะนี่นะ ครั้งก่อนน่ะ เราเคยมีแผนใช่ไหมนี่
ใช่
แผนของเรานั่นก็คือเปิดร้านเกมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
และเราก็ประสบความสำเร็จ เรียกเรียกเรียกประสบความสำเร็จได้ไหม
อืม สำเร็จเราออกจะรวย
อ่า ครั้งนี้พี่จะพาเน่มา เปิดค่ายมวยเน่
เฮ้ย
แน่นอน พี่คิดมาดีมากว่าพี่จะเปิดค่ายมวย
โอเค
พี่เคยนั่งคิดนอนคิดยืนคิดตะแคงคิด
ตีลังกาคิดไปเรื่อยเลยแล้วกัน
ใช่ โอเค อันดับแรกก็ต้อง ตั้งชื่อค่ายมวยเราก่อนนะ ค่ายมวยของเรา ทำไมชื่อต้นมันตั้งว่าค่ายยิ้มหวานวะ <laughs> โอเค เนื่องจากช่วงต้นนะเนี่ยมันตั้งชื่อให้เราเป็นค่ายยิ้มหวานใช่ปะ
ใช่
พี่จะเปลี่ยนเป็นค่ายยิ้มขม เพื่อไม่ให้มันหวานเกินไป
ครับ ครับ
อ่า ค่ายยิ้มขม
อืมเข้มเข้มคมคม
มีตัวละครด้วยเหรอ โอเค เอาอันนี้แล้วกัน ท่านประธาน ไฟเดย์เจม โอ้โห ชื่อท่านประธานนี้ไม่ได้มีคนเดียวเท่านั้น
อะไรครับเนี่ย
ท่านประธานของเรา
คือ
ออสแอด
ฮะ
ออสแอด นอตแนท
<laughs> นามสกุลเหรอเนี่ย
<laughs> ออสแอด นอตแนท โอเค ไป เราไปเลยแล้วกัน
ไป let's go
มาแล้วว่ะ ขี่รถบัส ท่านประธาน ออสแอด นอตแนท ครับผม
นั่งรถเมล์มาจากไหนครับเนี่ย
มาแล้ว จุดจุดจุด ยินดีที่ได้รู้จักนะ ออสแอด นอตแนท ฉันชื่อแอน ควีนเบอร์รี่ เลขาคนใหม่ของคุณ โอ้โห เปลี่ยนชื่อเลขาได้ไหมอะ
ทำไมอ่ะ
ชื่อไม่เข้ากันเลยดิ อันดับแรกในการเริ่มกิจการคือการสร้างค่าย ยังไงนักกีฬาของเราก็ต้องมีสถานที่ในการฝึกซ้อม เอาวะ สร้างเลยละกันนะ
จัดไปพี่
จัดไปเลยแล้วกันนะ โอ้ย เงินเราจะสองแสนห้าหมื่นว่ะ นี่เรารวยขนาดนี้แล้วอะ
จริงไม่ต้องเปิดละไปปิดต่อ
นี่บอสคะ มีคนอยากมาสมัครเป็นนักมวยของเรา เฮ้ย มาว่ะ นักมวย ผู้สมัคร สวัสดี เราต้องการลองอะไรใหม่ๆ และการชกมวยดูเหมือนจะเป็นวิธีออกกำลังกายที่ดี เฮ้ย เราขอสมัครเข้าค่ายคุณได้ไหม นักมวยหน้าใหม่ ถูกฝึกมาให้ถนัดทั้งสองมือ เฮ้ย มั่นใจเกินร้อยอันแน่
เฮ้ย
บิลลี่ดีน โอ้โห ไม่ธรรมดาคนนี้ มีพรสวรรค์แต่ชอบทานอาหารมาก กินจุว่าสั้นล็อกกี้โอลิมปัสว่ะ เอาเว้ย
อืม
สอน footwork สุดผิวไหว หุยหมัดทะลวงไส้ เฮ้ย พลังหมัดทะลวงไส้อย่างนั้นเหรอ
ต้องรับแล้วจังหวะนี้
ฟอยเฟอร์โฮโลวิด โฮโลวิดอย่างนั้นแหละ ดูเหมือนว่าการแจกใบปลิวทั่วเมืองก็ได้ผลอยู่นะเนี่ย ถึงเวลาที่ต้องไปตามหานักมวยคนแรกกันแล้วเลือกให้ดีล่ะ ไอ้เจ้าพลังหมัดทะลวงไส้เลย นี่เลย เอาว่ะ อืม นักชุดนี้ไม่เร็วเลย นี่คือที่ที่คุณจะเลือกรุ่นน้ำหนักที่ต้องการเข้าร่วมการแข่งขัน แต่เนื่องจากค่ายของคุณเพิ่งเปิด ตอนนี้คุณจึงเริ่มสามารถเข้าร่วมได้เพียงแค่รุ่นฟลายเวทเท่านั้น โอเค ไม่เป็นไร ฉันจะพยายามมาเลยหนุ่ม เราพร้อมแล้ว มาดูกันว่านักมวยคนนี้มีฝีมือแค่ไหนกัน สวัสดี ฉันเห็นค่ายของคุณขณะที่ฉันออกมาวิ่ง เธอหน้ามาเริ่มกันเลย การซ้อมจะไม่ทำให้ผม ฉันเสียทรงใช่ไหม
โอ้โหพี่พี่จะห่วงผม
อย่าเพิ่งห่วงทรงผมสิหนุ่ม ได้เวลาขึ้นรถบัสแล้ว
โอ้
อีกสักพัก เราจะถึงที่หมาย ไอ้หนุ่ม เอ็งจะมาห่วงทรงผมของเอ็งไม่ได้นะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยวะนี่
เฮ้ย
เอาว่ะ ไอ้หนุ่มนี่พี่จะตั้งชื่อว่า
หวา
เสีย หน้าไม่ว่า เสียทรงไม่ได้
โอเค
โอเค เสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ โอเคนะครับผม มาแล้วเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ของเรา มาถึงก็ทำอะไรไม่รู้อยู่ในตังค์มาด้วย ในระหว่างวันส่วนใหญ่นักมวยจะซ้อมด้วยการวิ่งริมแม่น้ำ ไปดูกันเถอะ ดูไงอะ เอาไปวิ่งนี่ไง ไปแล้ววะตอกแตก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  ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกแน่
อื ม
เฮ้ยเอาว่ะมีความพยายาม เจ้านี่แหละ เฮ้ยฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกแน่
เฮ้ย
นักมวยของเราพร้อมสำหรับการขึ้นชกจริงแล้วเริ่มจากลีกมือสมัครเล่นก่อนเลยเอกสารทั้งหมดพร้อมแล้วตอนนี้คุณสามารถจัดแข่งชกมวยได้แล้วค่ะ เลือกนักมวยแล้วลองดูได้เลยเอาว่ะ โอเค ไปที่แมตช์ อ๋อเนี่ยแมตช์สมัครเล่นคู่แข่งใหม่ จอร์จเทเลอร์ วันที่ในสามสัปดาห์รูปแบบสามยก มาว่ะ อะไรเนี่ยจอร์จเทเลอร์ฉันฝึกหนักมาก็เพื่อวันนี้ฉันต้องไม่แพ้อย่างแน่นอนไม่แพ้เหรอคุณจะมาสู้เสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ได้ไงอ่ะ
ไม่มีใครแบบชนะหรอกจริง
นี่มันฝึกซ้อมได้ด้วย เอาล่ะเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้พลังหมัดทะลวงไส้อันนี้การชกความอดทนทักษะ เอาอันนี้ก่อนละกันมันน้อยดี อัพมาก่อนนะฮะ ยกที่หนึ่งมันคืออะไร อ๋อ stat ก็จะเพิ่มเป็นการฝึกในร่มนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวฉันผู้เชี่ยวชาญด้านการทายผลการแข่งขัน เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์ว่ะ
เฮ้ย
เนื่องจากแมตช์การชกมวยครั้งแรกของค่ายยิ้มขม ใกล้เข้ามาแล้ว ฉันจึงตัดสินใจเขียนการวิเคราะห์โอกาสของคุณขึ้นมา ลองดูสิ คุณอาจสนใจก็ได้ เฮ้ย เอชพีเท่ากันเท่ากัน
เฮ้ย
ความอดทนห่างชั้น ทักษะห่างชั้นว่ะ การชกเท่ากัน อืม ดูเหมือนว่าโอกาสของเรายังดีมากกว่านี้ได้ โชคยังดีที่เรายังมีพอเวลา เอ้ย ที่เรายังมีเวลาก่อนที่แมตช์จะเริ่ม ฉันเชื่อว่าเราต้องหาทางพัฒนาได้แน่ มาไปแล้วดูสิ ฉันเจออะไรมา สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์นะ อุ้ย ยี่สิบแต้มรอยยิ้ม
อะไรอ่ะ
แต้มเหล่านี้ใช้สำหรับการฝึกพิเศษ เอาเลย ใช้พวกมันให้คุ้มค่า อ่ะ มืดแล้ว นักมวยจะไปที่ค่ายเพื่อทำการฝึกซ้อมต่อ การจับคู่กับเทรนเนอร์ที่เหมาะสมจะช่วยให้ค่าพลังของพวกเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก นอกจากการฝึกซ้อม การใช้ไอเทมก็ยังเป็นวิธีในการช่วยพัฒนานักมวยที่ดี นี่รับไปสิ ฉันเจอทั้งหมดวางอยู่ที่รอบบ้านฮะ คุณได้รับดัมเบลหนึ่ง คุณได้รับสลัดหนึ่ง เลือกนักมวยเพื่อใช้ไอเทม โอเค ไอเทม อ่าฮะ พวกมันเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของนักมวยเล็กน้อย โปรดระมัดระวังด้วย รับทราบ พลังหมัด เราต้องเพิ่มพลังหมัดมวยของเรา อ่า เพิ่มมันหนึ่ง ไอเทมเป็นสิ่งที่ดีเมื่อคุณต้องการรักษาให้หายทันที บางชิ้นสามารถใช้หลังจากแมตช์ได้ด้วย การกักตุนไอเทมไว้เป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าคุณได้มาเมื่อไหร่ก็ขอให้รีบใช้ไปเลย พันแน่
เขาฝึกซ้อมกันหนักมากเลยวะพี่
แน่นอน ฉันยังสู้ได้อยู่ เฮ้ย นี่เทรนเนอร์เหรอเนี่ย เทรนเนอร์หน้ากาก
อุ้ย
นี่มันเทรนเนอร์หน้ากากในตำนาน ฮุกซ้าย ขวาตรง เฮ้ย เพราะว่า เป็นพ่อหนุ่มที่ ต่อให้ฝึกซ้อมหนักเท่าไหร่
ไฟแรงจริงๆนะ
เขาก็ทรงผมไม่เสีย การขึ้นตาชั่งใกล้เข้ามาแล้ว ไปตรวจสอบน้ำหนักของนักมวยกันดีกว่า อะไร จิตวิญญาณที่สามทับร้อย น้ำหนัก อ๋อ น้ำหนักเราติดลบอยู่เหรอ วิ่ง พักผ่อน พักผ่อนแล้วกัน โอ้ แต่มันเสียตังค์ด้วยเหรอ พักผ่อนไหนก็ได้ไม่เป็นไร โอเค น้ำหนักเพิ่ม ถึงวันที่นักมวยของเราต้องขึ้นตาชั่งแล้ว หวังว่าพวกเขาจะไม่หนักเกินไปนะ ไม่หนักอยู่แล้ว เราคำนวณมาอย่างดี เย้ น้ำหนักผ่านนักมวยของเราผ่านการชั่งน้ำหนักรอบแรกจะเป็นแบบอย่างอันน่าอัศจรรย์สมรรถภาพร่างกาย เสน่ห์ของเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้เพิ่มขึ้นหนึ่ง เสน่ห์ก็มีนะผ่านแล้วที่เหลือก็แค่การแข่งเท่านั้นอีกไม่นานแมตช์ก็จะเริ่มฉันรอไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เอาวะ แมตช์แรก ของเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ก็จะมาถึงแล้วเนี่ยฉันทนไม่ไหวแล้ว เอาวะ มาแล้ววะ เอาห้องไปแล้วว่ะเฮ้ยเปลี่ยนเสื้อแล้วว่ะเดินออกแล้วว่ะ ไปแล้วครับผมขึ้นรถบัสแล้ว เดินทาง วันนี้จะมีแมตช์ใหญ่ เริ่มแมตช์ในที่สุดก็จะถึงเวลาของแมตช์ใหญ่เสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้เข้ามาในสนามแล้วผู้ชมเก้าสิบคนไหนบอกว่าแมตช์ใหญ่ไงพี่
แมตช์ใหญ่เก้าสิบคนเลยนะ
นี่คือแฟนคลับทั้งหมดแล้วมาเริ่มการแข่งขันกันเลยไม่เป็นไร มาแล้วว่ะ พวกเขากำลังเข้ามาในสังเวียนขอแนะนำมุมน้ำเงินเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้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  ค่ายยิ้มขม ทำไมชื่อค่ายของฝั่งเขาดูนี่จังวะวิหกเพิงผงาดยิมคือ ตัดภาพมาที่ค่ายของเรา มาแล้วฮะแมตช์ของวันนี้จะเป็นฝ่ายรุ่นแม็กซ์สวัสดิ์เล่มแมตช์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  วิหกเพิงผงาดยิมไปเลยจอร์จเทเลอร์ ในมุมน้ำเงินร้อยสิบปอนด์ค่ายยิ้มขม ไปเลยเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ มาครับ แตะมือให้แตะมือแตะมือ เอานะครับผม ยกที่หนึ่ง มาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไง คอมโบหนึ่งสองต่อยไป ปัดป้อง ยังปัดป้องอยู่จอร์จเทเลอร์ลุกหนักมากครับเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ครับผม ทรงผมของเขา อุ้ยหมัดเย็บมาเข้าไปหกครับผมเลือดลดลงมาจอร์จเทเลอร์มีมุดหลบไปหนึ่งที กาไปข้างหลังถอย ต่อยเจ็บนิดๆเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเฮ้ยนี่ไงหมัดตรงเข้าไปอีกหกครับ โอ้ยหมัดตรงไปอีกแปด หมัดทะลวงไส้ของนายน่ะ โชว์ไปเลยเสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้อุ้ยโดนตุยท้องมาอุ้ยโดนหมัดเย็บเอ้ยแปลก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  ยังต่อยเรื่อยๆเอ้ยหมัดเย็บเข้าไปอีกหก อุ้ยโดน นี่หมัดตรงเข้าไปอีกแปดครับอ่าหนึ่งก็เอาหนึ่งอีกหกอีกเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแลกกันแล้วแลกกันแล้ว หนึ่ง อุ้ย stamina เราหมดอ่าแต่ว่าเราต่อยเขาร่วงไปได้อยู่ ยังไงลุกขึ้นมาได้ครับน็อกไปหนึ่งสิบต่อเจ็ดคะแนนครับผมในยกแรกเขาใกล้จะร่วงแล้วเขาล่อแร่แล้วเอาให้ลงไอ้หนุ่ม เอ้ยมาตรง ถลุงลำตัวเฮ้ย ว้ายังลุกมาได้อย่างนั้นเหรอจอร์จเทเลอร์แข็งแกร่ง ตัวเราค่อนข้างจะเหนื่อยแล้ว ผ่อนไว้ก่อนผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยหนุ่มเอ้ยหมัดฮุกว่ะ ยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้านับเร็วจาน เฮ้ยเขาอึดจังวะยังขึ้นได้อยู่ อีกหมัดเดียวเท่านั้นหนุ่ม เอ้ย อีกหมัดเดียวได้ทำได้เออจบเกมโอ้สามน็อกครับ ผู้ชนะได้แก่เสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ โอ้เป็นแมตช์การแข่งขันแมตช์แรกนะครับผม ผลลัพธ์แมตช์ฮะ victory ชนะ เค โอ ไปได้ครับผม ห้องพักรอแมตช์ฉันแพ้แล้ว ฉันยังคงฝึกฝนมาไม่พอสินะ ครั้งต่อไปฉันต้องทำให้ดีกว่านี้แน่ ฉันชนะมาได้สุดยอดมากเลย เสียหน้าไม่ว่าเสียทรงไม่ได้ เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมาก ทั้งมวยของเราต้องพักฟื้นจากการฝึกซ้อมสักระยะ เจ็บนิดหน่อย คุณออสแอดนอตแนทตัวแทนจากสภามวยมาถึงแล้ว เฮ้ย มีสภามวยด้วยเหรอ สวัสดี ฉันรู้สึกประทับใจมากจริงๆกับแมตช์ที่จัดขึ้นที่นี่ ฉันอยากแสดงการขอบคุณด้วยการมอบอุปกรณ์ค่ายชั้นยอด ชิ้นนี้ให้กับคุณ ฉันแน่ใจว่ามันจะช่วยพัฒนาทักษะของนักมวยให้สูงยิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีก อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ละกัน อุปกรณ์ค่าย อุปกรณ์ออกกำลังกาย สิ่งนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของวงการสุขภาพและฟิตเนสเลยนะ แล้วนักมวยของคุณจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคย ได้รับเชือกกระโดด เดี๋ยวนะไหนบอกอุป